ในสัพพสูตรที่หก ก็เรื่องมารเนรมิตเพศเป็นพญางูสัปปะตัวนี้แปลว่างูนะ พอพอบอกว่าสัปปะสูตรที่หกเนี่ยก็แสดงว่ามันยังมีพระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่อีก หลายๆพระสูตร เราจะยกตัวอย่างมาที่พระสูตรที่หก ก็แปลงเพศเป็นพญางูข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้คำว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าในที่นี้ก็ยืนยันเสมอว่าเป็น ท่านพระอานนท์พุทธอุปถากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันอันเป็นที่สถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตกรุงราชคฤห์ ทำไมเรียกว่าเป็น สถานที่พระราชทานเหยื่อกระแต ก็เพราะว่า กษัตริย์ ท่านหนึ่ง ไปพักผ่อนนอนหลับแล้วก็จะถูกงู กัด จะถูกงูพิษกัดกระแตตัวหนึ่งร้องเสียงดังขึ้น แล้วทำให้กษัตริย์ท่านนั้นตื่น ก็เลยรอดพ้นจากการถูกงูพิษกัดตาย ก็เลยใช้สถานที่แห่งนั้นน่ะ เอ่อเป็นที่พระราชทานเหยื่อคือให้เหยื่อกระแตแล้วก็ห้ามคน ฆ่าสัตว์ฆ่ากระแตในแถวๆนั้น สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับนั่งกลางแจ้งในราตรีอันมืดสนิททั้งฝนก็ลงเม็ดประปรายอยู่ ในยุคนั้นลงประปราย แต่ของเราประเทศเราในช่วงนี้สึกโอ้โหลงรุนแรงเนาะไม่ได้ประปรายเลย <laughs> มาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหร้องกันซะ แผ่นดินสะเทือนเลย อืม พวกโหราพยากรณ์ก็บอกปีนี้น้ำจะเยอะนะอืมดังนั้นใครที่ทำนาในที่ลุ่มก็ระมัดระวัง <laughs> ก็ไม่รู้มันจะเยอะขนาดไหน <laughs> ครั้งนั้นมารผู้มีบาปประสงค์จะให้เกิดความกลัว นี่ไง เออ เราเนี่ยทำให้เกิดความกล้าในการทำความดีนะ แต่ว่ามารนี่ก็พยายามทำให้กลัว เออบางคนกลัวอะไรกลัวหมดกิเลสอืมมีเหมือนกันเนาะ บอกกลัวหมดกิเลส กลัวไปที่นิพพานแล้วจะไม่ได้สนุกอ้าวเป็นอย่างนั้นไปก็มีบางพวก แต่นั้นเนี่ย มารผู้มีบาปประสงค์ให้เกิดความกลัวขั้นคลาม ความขั้นคลามขนลุกขนพลองแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเนรมิตเพศเป็นพญางูใหญ่ เข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ โอ้ไม่เกรงนะไม่เกรงบารมีพระพุทธเจ้าเลยเนาะ ดูมันดิ แหมแปลงเพศเป็นพญางูใหญ่มา ดังนั้นบางคนบอกว่าฝันเห็นงูแล้วจะโชคดีนี่ระมัดระวังนะ <laughs> ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาอ้าวมันจะกลืนเราเข้าไปแล้วนะครึ่งตัว เข้าไปเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ กายของพญางูนั้นเป็นเหมือนเรือลำใหญ่ที่ขุดด้วยซุงทั้งต้น โอ้โหก็คงจะน่าจะประมาณต้นเสานี่ละมั้ง นะ พังพานของมันเป็นเหมือนเสื่อลำแพนผืนใหญ่สำหรับปูตากแป้งของนักผลิตสุรา นี่ท่านเปรียบเทียบให้เห็นว่า เฉพาะลำแพนนะนั่นแสดงว่ามันเป็นงูที่แผ่พังพานได้ ไอ เสื่อลำแพนเนี่ยเป็น คล้ายๆเขาใช้ไม้ไผ่ มาสาน ทำเป็นที่ตากแป้งของพวกนักผลิตสุราเขานะสมัยก่อน ก็เป็นแผ่นใหญ่ ในตาของมันเป็นเหมือนถาดสำริดขนาดใหญ่ของพระเจ้าโกศล คือพระเจ้าโกศล โดยเฉพาะพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านเป็นคนที่ เสวยเยอะ พูดง่ายว่ากินจุ นะกินจุ เอ่อเวลาเขาจะเอาอาหารไป เข้าไป ถวายพระองค์เนี่ย ต้องใช้ถาดใหญ่ แล้วด้วยความที่กินจุกินเยอะก็ง่วงไงแล้วก็อ้วน อ้วน แต่ใครไปบอกไม่ให้กินก็ไม่ได้โกรธอีกนะเออใครไปพูดไม่ถูกหูได้โดนตัดหัวอีก เออแต่ก็อยากจะผอม อืมอยากจะผอมแต่ก็อยากจะกินไอ้มนุษย์มันก็แปลกนะมันสวนทางกัน อยากจะผอมแต่ก็อยากจะกิน เพราะนั้นบางคน ก็บอกเอออยากจะผอมแต่ก็ยัดเข้าปากเรื่อยเลย ยัดเข้าปากเรื่อยแล้วก็บอกทำไมไม่ผอมสักทีมันจะไปผอมได้ยังไงเนาะ <laughs> เพราะว่าไอ้การเข้ากับการออกมันไม่สมดุลไง บางคนมีข้ออ้างมีข้ออ้างให้ตัวเองนะว่าคนอย่างเรา นะกินเล็กกินน้อยมันก็อ้วน ถ้างั้นก็จัดเต็มที่ไปเลยเอาเป็นอย่างนั้นไปอีก ดังนั้นเนี่ย ถาดขนาดใหญ่เพราะว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็น ในตำราท่านบอกอ้วนแล้วก็กินเยอะนะ ลิ้นของมันแลบออกจากปากเหมือนสายฟ้าแลบฟ้าแลบก็คือโอ้โห พอแพลบออกมาเนี่ย น่ากลัวคือเขาพยายามอธิบายให้เห็นความน่ากลัวของงูตัวนี้ ว่ามันทั้งใหญ่ทั้งตาใหญ่ลิ้นแลบออกมาน่ากลัว ขณะเมฆกำลังกระหึ่มเสียงหายใจเข้าออกของมันเหมือนเสียงสูบช่างทองที่กำลังพ่นลมอยู่ชั้นนั้น โอ้โหแค่ เอ่อเสียงหายใจเนี่ยถ้าเทียบไปก็เหมือนเครื่องยนต์สี่สูบอะไรประมาณนั้นละมั้ง ที่เวลาเขาบิดมอเตอร์ไซค์กันนะ แค่หายใจนะ นี่ถ้าเกิดเราเป็นคนขวัญอ่อนนี่คงจะช็อกตั้งแต่ตอนเห็นตามาแล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทราบว่านี่มารผู้มีบาปดังนี้จึงได้ตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาทั้งหลายว่า พระองค์รู้ว่านี่มารนะ ไม่ใช่ไม่ใช่งูจริงมันเป็นงูเนรมิตด้วยกำลังฤทธิ์ของมารเขา มุดีมุนีใดเสพเรือนว่างเปล่าเพื่ออยู่อาศัยคำว่ามุนีหมายถึงผู้รู้ ในความหมายนี้ก็หมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเองนั่นแหละ มุนีนั้นสำรวมตนแล้วสละความอาลัยในอัตภาพนั้นเที่ยวไปเพราะการสละความอาลัยในอัตภาพแล้วเที่ยวไปนั้นเหมาะสมแก่มุนีเช่นนั้น คือพระองค์พยายามบอกมารว่า ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนมาดีแล้วก็ไม่ได้มีความ อาลัยรัก ในสังขารร่างกาย คำว่าไม่ได้อาลัยรักในที่นี้ไม่ใช่ว่า ปล่อยทิ้งเรี่ยราดอะไรอย่างนั้นนะคำว่าไม่ได้อาลัยรักก็หมายถึง ไม่ได้ยึดติดกับ ขันธ์ห้าที่เป็นกายหยาบนี้แล้ว นะเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนบ้านเป็นเรือนที่อาศัยเท่านั้นชั่วคราว พอสุดท้ายก็ต้องละจากสังขารนี้ไป แม้พระองค์เองก็ต้องละจากสังขารนี้ไป และพระองค์ก็ได้บอกว่าการสละอะไรในอัตภาพนั้นและเที่ยวไปก็เหมาะสมกับมุนีเช่นนั้น สัตว์ที่สัญจรไปมาก็มากสิ่งที่น่ากลัวก็มากอันหนึ่งเหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานก็ ชุกชุมแต่มหามุนีผู้ยังเรือนว่างเปล่าย่อมไม่ทำแม้แต่ขนให้ไหวเพราะสิ่งที่น่ากลัวเหล่านั้น คือถ้านักปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติจนกระทั่งจิตท่านเป็นสมาธิระดับสูงแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เกิดความน่ากลัวเกิดขึ้นกับท่านเลยขนยังไม่ ยังไม่ลุกนะขนยังไม่ ไม่กระดิกเลย ความกลัวไม่มีอีกแล้ว ถ้าเกิดยังมีความกลัวอยู่นั่นแสดงว่ายัง ยังไม่หมดกิเลส ยัง เอ่อเดินยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ถามว่าปุถุชนยังมีความกลัวไหม มี อย่าว่าแต่งูใหญ่ขนาดนี้เลย นะแค่สุนัขเห่าแล้วเราก็กลัวแล้ว เพราะนั้นเนี่ย แต่นี่พระองค์เปรียบเทียบไม่เห็นว่าโอ้ ถ้าเป็นระดับพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความกลัวไม่มีหรอก ขนาดว่าขนยังไม่ไหวเลย ถึงแม้ท้องฟ้าจะแตกแผ่นดินจะไหวสัตว์ทั้งหลายพึงสะดุ้งกลัวทั้งกันทั้งหมดก็ตามที แม้ถึงว่าหอกจะจ่ออยู่ที่อกก็ตามเถิด พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงป้องกันเพราะอุปธิก็คือขันธ์ทั้งหลาย คือพยายามเปรียบเทียบให้เห็น ว่าจะเรียกว่า แผ่นดินจะ ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายที่เราเคยเรียกกันอย่างนั้นอ่ะ คอขาดบาดตายแม้จะมีหอกมาจ่อคอจ่อหน้าอก ท่านก็เฉยๆ คือไม่ได้มีความหวั่นไหวไม่มีความหวาดกลัว เพราะจิตของท่านหลุดพ้นแล้วพ้นจากความกลัวพ้นจากการ ถูกเวียนว่ายตายเกิดหรือพ้นจากความที่จะต้องถูก ฆ่าถูกอะไรไปเรียบร้อยแล้วคือความพ้นคือความรู้สึกนั้นมันมันเลยไปหมดแล้ว ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง เออ มารก็รู้เหมือนกันว่าอุตส่าห์แปลงนะคิดมุกจนกระทั่งแปลงมาเป็นงูได้นะ เออมุกนี้ก็ไม่รู้จะคิดนานหรือเปล่านะ <laughs> พญามารนี่มันเข้าใจคิด เวลาไม่มีทำมาหากินอะไรเลยคอยแต่จะกวน การเผยแผ่งานพระพุทธศาสนา เนาะเออดังนั้นมารก็คิดแบบมารนะ เราถามมันไม่ได้ประโยชน์อะไร อืมมันมากวนพระพุทธเจ้าเนี่ยมาแปลงเป็นงูตัวเบิ่มเทิมไล่กวนไล่ขัดไล่ขวางมันได้อะไร อืม ดังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของมารเขาไง ถึงบอกบางคนมันก็ โจมตีการสร้างบารมีของหมู่คณะโจมตีการทำบุญของพวกเราถามว่าโจมตีทำไม <laughs> เราไม่ได้เอาเงินเข้ามาทำบุญสักหน่อย อืม เออถามว่าวันมันไม่ทำอะไรเลยคอยแต่หาจ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เล่นงานคนโน้นอยู่นะเอา ก็เป็นหน้าที่ของมารไง มารเขาก็ทำหน้าที่แบบมารเขาพระก็ทำหน้าที่แบบพระ เนี่ยถึงบอกว่าเออถ้าเรากลัว กลัวเขาจะว่ากลัวเขาจะฟ้องกลัวเขาจะทำร้ายทำลายอะไรถ้ามีแต่ความกลัวแล้วก็เข้าฝ่ายมารก็เพราะว่าวัตถุประสงค์เขาทำอะไรนี่ ชัดเจน วัตถุประสงค์คือต้องการให้พระพุทธเจ้ากลัว ดังนั้นไอ้การที่เขาขู่เขากรรโชกเขา บีบคั้นเราพยายามทุกวิถีทางเนี่ย คือเขาต้องการอะไร ต้องการให้เรากลัวให้เราให้เรายอมเขาไง พอเรายอมพอเรากลัว ทำยังไง ก็อยู่ในอำนาจ นะ พออยู่อำนาจทำไงอ่ะสุดท้ายเราก็สร้างบารมีไม่ได้แล้ว อ่ะกลัวเขาจะว่าก็ไม่กล้ามาวัดกลัวเขาว่าจะ ว่าก็ไม่กล้านั่งสมาธิไม่กล้าทำทานรักษาศีลอ่ะกลัวคนนั้นจะ เล่นงานกลัว เอาความกลัวมามาเป็นตัวบีบบังคับมากเข้ามากเข้านั่นแหละเราเข้าทางเขานะ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถ้าเทียบก็คือเรารู้ว่าเรากำลังเดินทางไปสู่ ที่สุดแห่งธรรมกำลังสร้างบารมีเพื่อไปสู่ ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์หรือกำลังเดินทางไปสู่พระนิพพานเดินทางไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ดังนั้นหน้าที่ของเขาก็คือขวาง วิธีการขวางเนี่ยอย่างที่อธิบายมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มาเนี่ยจนกระทั่งมาถึงตอนที่ห้าเนี่ยชัดเจนแล้วว่าขวางด้วยวิธีการทำให้กลัว ที่เป็นอีกประการหนึ่ง นั้นการที่เขาแปลสภาพมา ในสภาวะที่เป็นข่าวสารก็ดีสภาวะเป็นเรื่องของการขู่ด้วยกฎหมายขู่ด้วยสารพัดน่ะวิธีการมารเขา เราต้องตามให้ทันถ้าไม่เช่นนั้นเราก็หลงกลเขาไง พอหลงกลปุ๊บ อ่ะหยุดสร้างบารมีนั่นเข้าทางทันทีเลย เพราะหน้าที่ของมารคือการขัดขวางการสร้างบารมีขัดขวางการสร้างความดีของผู้มีบุญ นั่นอย่าไปหลงพยามารเขานะ